สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับเพนนะคะ จากเพจ Rookie P หรือ Rookie P Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เห็นกระถางแบบนี้นะ เพนก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการลงปลูกสายป่านดวงใจนะคะ เพราะว่าช่วงวันก่อนนะคะ เพนได้โพสต์ขายเอ่อเจ้าสายป่านดวงใจไปนะคะ แล้วทีเนี้ยก็คิดแล้วแหละว่าหลังจากโพสต์ขายไปแล้วเงี้ยเดี๋ยวก็เลยอยากจะทำคลิปให้ทุกคนนะได้ดูก่อนว่าหลังจากที่ได้ไม้ไปจากเพนแล้วนะคะ ควรจะลงปลูกยังไงดีนะคะ วันนี้นะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูกัน ซึ่งก่อนจะทำคลิปอะพอดีเลยว่ามี บางท่านนะคะที่ในเพจอะถามมาว่าจะปลูกแบบว่าย้อยๆลงไปปลูกยังไงนะคะ ก็คือวันนี้จะมาปลูกให้ดูทั้งสองแบบเลยนะคะ แบบแรกก็จะเป็นปลูกแล้วก็ให้มันห้อยย้อยลงมานะคะ แบบที่สองก็จะเป็นปลูกแบบขดวนในกระถางนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า วิธีการปลูกเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ
Rookie P How to.
นี่นะคะ เพนก็เตรียมสายป่านมาสองเส้นนะคะ นี่หนึ่งเส้นสองเส้นนะคะ เดี๋ยวจะปลูกให้ดูกัน แบบละหนึ่งเส้นนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือ ปลูกแบบ ห้อยยาวลงมานะคะ ปลูกยังไงคือพูดเลยว่าง่ายมากนะคะ มาขั้นตอนแรกนะ เพนจะบอกก่อนว่าเมื่อเราได้ ไม้ไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะซื้อไปจากเพจหรือว่าซื้อจากแหล่งอื่นนะ สิ่งที่ทุกคนจะได้ก็คือมันจะสายป่านมันจะเป็นลักษณะเป็นเส้นอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ อ่ะพันกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ส่วนใหญ่เราก็จะได้มาเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะสั้นจะยาวแต่ส่วนใหญ่เราจะได้เป็นเส้น อ่ะเดี๋ยวเพนจะทำให้ดูอย่างนี้จะได้เห็นชัดๆเป็นเส้นนะคะ และ ไม่ว่าจะมีหัวนะคะ ตรงนี้นะ หัว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะโฟกัสแป๊บ ไม่ว่าเราจะมีหัวหรือเป็นแค่ก้านมาอย่างเดียวนะคะ คือมันไม่มีหัวก็ไม่เป็นไรนะ มีแค่ก้านนะคะ รากมันก็สามารถออกได้ตามข้ออยู่แล้วนะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แต่ในกรณีที่เพ้นขายไปก็คือจะมีหัวให้ทุกคนนะคะ แล้วก็มีรากไปนะ อ่ะขั้นตอนแรกเลยไม่ว่าจะปลูกแบบไหนก็แล้วแต่ให้ดูที่รากค่ะ ไม้นะเพนบอกก่อนว่าสายป่านดวงใจเนี่ยอ้าวทำไมเกิดเบอร์แป๊บนึงนะคะสายป่านดวงใจนะคะเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะชอบน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่ะเพ้นรื้อออกมาจากกระถางนะคะแล้วก็กว่าจะแพ็คแล้วก็ส่งอะไรเงี้ยเวลาไปถึงเนี่ยอาจจะมีการเหี่ยวของใบนิดนึงนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยคือจับจับดูใบเขาอาจจะยังไม่แข็งไม่เต่งตึงนะคะแต่มันจะไม่ได้เหี่ยวช้ำขนาดแบบ กู้ชีพไม่ได้แล้วนะอันนี้ก็คือ ถือว่ายังสุขภาพโอเคแค่ใบไม่เต่งตึงแค่นั้นนะคะอันนี้นะ ทีนี้เพนจะพูดรวมๆเผื่อไปด้วยกรณีที่อาจจะไม่ได้ซื้อจากเพนนะคะถ้าได้มาแบบเหี่ยวมากๆอะไรมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีวิธีทำให้เต่งตึงได้ในการรดน้ำนะคะซึ่งเดี๋ยวการรดน้ำเดี๋ยวเพนจะสอนทีหลังนะอ่ะเริ่มต้นมาให้ดูนะคะถ้ารากเขามายาวๆอย่างนี้นะ เออแล้วดูถ้ามันเหี่ยวแห้งแล้วแต่จริงๆอ่ะอันนี้รากก็คือยังดูอันนี้ก็ยังดูดีอยู่นะแต่บางอันก็คือเหี่ยวเพนแนะนำให้ตัดรากนะคะตัดออกบ้างนะอย่างเงี้ยยาวๆอย่างเงี้ย เพนตัดออกอย่างนี้เลยนะ ชึบ นี่ ไม่ต้องเสียดายนะคะเพราะว่าการตัดรากมันก็จะเป็นการกระตุ้นรากใหม่ให้ออกมานะคะแล้วก็เราก็จะได้ลงปลูกง่ายด้วยนะคะ นี่นะ หัวเขาแล้วก็รากเขาแค่นี้หรือต่อให้ไม่มีรากเลยเขาก็งอกรากออกมาใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเพนแนะนำให้ตัดเล็มออกหน่อยนะคะแต่ต้นที่เพนส่งไปอ่ะเพนจะส่งไปทั้งแบบว่าเอ่อ มีทั้งรากแล้วก็ตุ้มดินอยู่นะคะเอ่อเพนจะไม่รื้อดินออกจนหมดเพราะว่าอยากให้เขาได้ความชุ่มชื่นจากดินน่ะไปบ้างนะคะมันจะได้แบบไม่เหี่ยวเยอะมากนะ อ่ะพอเราตัดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเพนตัดสองอันพร้อมกันเลย อันนี้จะได้ตัดให้ดูด้วยว่าเขามีหัวสองหัว นี่ สักครู่นะคะอ่ะ อย่างอันนี้หัวเขามีสองหัวเห็นไหมเอ่ย หนึ่งหัวสองหัวนะคะแล้วก็จะมีก้าน แล้วก่อนนะ เอ๊ะทำไมกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเนี่ยนะแล้วก็จะมีก้านแบบนี้นะคะ จริงๆอันนี้ตัดแล้วก็เอาไปลงปลูกอีกก็ได้นะคะมันก็ยอดใหม่มันก็จะงอกจากหัวของเขาเหมือนกันนะคะแต่กรณีในกรณีนี้เพนจะไม่ไม่ตัดออกเนาะเพนก็จะปล่อยให้เขาขึ้นมาแบบเยอะๆอย่างนี้เองนะ อ่ะปลูกแบบอันแรกนะคะปลูกแบบเอ่อสายยาวแล้วกันเนาะเพราะมีคนถามว่าปลูกแบบสายยาวปลูกยังไงสายยาวนี่คือปลูกง่ายมาก อ่ะอันนี้เพนเตรียมกระถางทรงสูงไว้สำหรับปลูกสายยาวนะคะ อ่า นี่ ปลูกแบบสายยาวก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าคุณคุณซื้อกันไปแบบคนละสามเส้นห้าเส้นเยอะๆนะ ก็สามารถปลูกแล้วให้มันห้อยมาอย่างนี้ได้เลยเนี่ย หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้น ห้าเส้น ปลูกแล้วก็ให้มันย้อยลงมาฝั่งเดียว หรือว่ารอบๆก็ได้หมดนะคะ ง่ายมากก็คือนี่นะ ปลูกแบบ อุ๊ย อันนี้มันหัวมันชิดเอาอันนี้ละกัน ปลูกแบบเขาเรียกว่าแบบเป็นสายยาวนะ ก็คือใช้ใช้วิธีฝังหัวเขาลงไปในดินนะคะ อ่ะเราก็จะเขี่ยดินนิดนึงให้ให้เขาเป็นร่องเป็นรูนะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ แล้วเพนเขาจะฝังหัวของสายป่านดวงใจนะคะ ลงไปในดินนะคะ นี่ ฝังแค่นี้ พอ เนี่ยจริงๆตรงเนี้ยก็เป็นอีกอันนึงที่กำลังจะมีหัวนะ ถ้า อ่ะ เพนขอรื้อไปอีกรอบนึง เนี่ยอันเนี้ยถ้าทุกคนจะเห็นนะคะ อ่ะ ให้ดูในมือ เนี่ยตุ้มเล็กๆตรงเนี้ย ถ้าฝังดินลงไปอีก มันก็จะเป็นหัวขึ้นงอกขึ้นมาอีกนะ เมื่อกี้เพนเพิ่งเห็นตอนที่ฝังลงไปแล้ว เดี๋ยวไม่งั้นเพนจะฝังเพิ่มลงไปใหม่ อ่า แล้วก็ขุดใหม่นะจ๊ะ พึบพึบ ค่อยๆขุดนะ พอดีเพนน่ะ เอากระถางที่มันมีดินอยู่แล้วใส่ดินมาเยอะไปหน่อย อ่ะ โอเค ฝังหัวลงไปในดินเสร็จใช่ไหมคะ เรากลบ เรากลบเลย แค่นี้นะคะ ก็แค่นี้ก็เป็นสายละเห็นปะ เป็นสายยาวออกมาละ แบบนี้นะคะ ยอดก็ปล่อยเขาทิ้งลงมานะคะ เนี่ย เราก็หันด้านที่เป็นใบออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพันธุ์ที่เป็นแบบไซส์ใบใหญ่นะคะ เป็นพันธุ์แบบฮอลแลนด์นะ ใบเขาก็จะใหญ่ แล้วก็พวกลายใบเขาจะชัดมากนะคะ ใบเขาจะใหญ่มาก ลองดูเทียบกับนิ้วโป้งนะ ซึ่งถ้าดูง่ายๆนะ ถ้าใบแบบของฮอลแลนด์ที่เพนสังเกตนะคะ ใบเขาจะใหญ่เท่าเหรียญบาทประมาณเนี้ย แต่อันล่างๆเนี่ย มันอาจจะยังใหญ่ไม่เท่า มันก็ต้องรอโตต่อไปเนาะ อ่ะ แค่นี้ค่ะ เป็นการปลูกแบบแรกนะคะ ก็คือปลูกแบบสายห้อยลงมา สมมุติว่าเรามีหลายๆเส้นใช่ไหมคะ เราก็ปลูกลงไปอย่างเงี้ย ห้อย เนี่ย ได้อีกเท่าไหร่เนี่ย สอง สาม สี่ ห้า เส้นได้เลยนะ มันก็จะออกมาเป็นเส้นๆยาวๆนะคะ เหมือนในกระถางที่เพนเคยโชว์ไป ส่วนใหญ่เพนเนี่ย เพนเลือกมาเป็นเส้นๆ สมมติเพนปลูกไว้แล้วเส้นไหนสวยลายใบชอบ เพนก็จะเอามามาปลูกใส่กระถางสวยๆไว้นะคะ อ่ะ อันแรกเสร็จไปแล้ว เอาออกไปข้างๆก่อน นี่นะคะ ต่อไปเป็นการปลูกแบบ เป็นการปลูกแบบขดลงในกระถางนะคะ ถามว่าวิธีไหนดีกว่ากัน เพนว่ามันไม่มีวิธีไหนดีกว่ากัน มันแล้วแต่ แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่สไตล์นะคะ บางคนอยากจะปลูกแบบนี้ใช่ไหม เพื่อให้มันห้อยลอยเป็นเส้นยาวๆสวยๆนะคะ ซึ่งเพนชอบทั้งสองแบบ แบบนี้เพนชอบเพราะอะไร เพนจะเลือกใบที่สวยๆนะคะ ใบที่สวยที่แบบว่าใหญ่หรืออะไรใบแบบ แบบถ้าเจอแบบใบสวยอะ เพนจะแยกไว้แล้วก็มาปลูกเป็นเส้นๆให้มันเป็นแพรลงมานะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ เจอใบแบบว่า เฮ้ย เส้นนี้แบบก็สวยเหมือนกัน แต่อยากได้แบบขดๆนะคะ เพนก็จะปลูกให้มันขดแบบในนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ถามว่า เอ้ย ทำไมแบบเราปลูกในขดอ่ะ เออ มันดี มันดีกว่ายังไง มันไม่ได้ดีกว่า แต่มันก็จะเป็นฟีลที่แบบว่าตัวก้านของเขาเนี้ย เนี่ย ตามข้ออย่างเงี้ยนะคะ ได้ฝังลงไปในดิน ซึ่งมันก็มีโอกาสที่มันจะมีรากอะงอกออกมานะคะ เมื่อเขาได้ความชื้นที่เหมาะสม เขาเจริญเติบโตเต็มที่ เขาฟื้นตัวนะคะ เขาก็จะมีรากงอกออกมา การที่มีรากงอกออกมานะคะ มันก็อาจจะทำให้เกิดยอดแทงขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ได้อีก มันเลยจะทำให้ในตัวกระถางมันดูฟูแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งสองแบบเนี่ยไม่มีอะไรดีไปกว่าอะไร มันอยู่ที่ว่าเราอะชอบแบบไหนนะคะ อ่า วันนี้นะ เดี๋ยวเพนแบบที่สองนะ เพนก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการปลูกแบบขดๆในนี้นะ อ่ะ อันนี้เพนใส่ดินมาไม่เต็มนะ จริงๆแล้วใส่ให้มาปริ่มหน่อยก็ได้นะคะ อ่ะ เช่นเคยมีหัวใช่ไหม หัวก็ฝังลงไปในดิน แต่ถ้ากรณีไม่มีหัวที่เป็นก้านเฉยๆ สมมุติว่ามันมีแค่ก้านอย่างเงี้ย เราก็ฝังลงไปในดินได้นะคะ รากสามารถออกจากปลายก้านได้ แต่ถ้าจะให้ง่ายฝังในจุดที่มันเป็นข้อค่ะ เป็นข้อตรงป้องใบเนี่ยเป็นข้ออย่างเงี้ย ฝังลงไปสมมุติอย่างนี้นะ รากก็จะออกมาตามข้อนะคะ อ่ะ กรณีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามันมีหัวนะ เราก็จะฝังหัวลงไปก่อน อ่า แบบนี้นะคะ อ่ะ ฝังหัวลงไป ปึ๊บ อ่ะ เอาให้อยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะปลูกแบบขดๆวนๆใช่ไหม เราก็เลยลองวาง location ดูก่อนนะคะ ปลูกแบบเป็นขดในกระถางก็สวยนะ เพราะว่ามันก็จะดูแบบแน่นๆเต็มๆนะคะ อ่ะ เราลองวางดูแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวเพนขอขยับ ขยับมุมกล้องให้เห็นหน่อย จะได้ชัดๆ นี่นะคะ โอเค โอเคค่ะ นี่นะ เราลองวางดูแล้วใช่ไหม เออ มันเรียงกันสวยๆ คราวนี้เราก็ใช้ตัว forceps นะคะ ค่อยๆเอาก้านอะฝังลงไปใน ในดินนะคะ คือตรงก้านอ่ะจริงๆจะฝังหรือไม่ฝังก็ได้แต่ตรงข้อเนี่ยอยากให้ฝังลงไปในดินนิดนึงเพราะหนึ่งรากมันออกมาเนี่ย มันก็จะได้ช่วยๆกันดูด น้ำแล้วก็เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงแบบทางปลายๆนะคะก็ดีกว่าแบบมีรากตรงนี้ตรงเดียวแล้วกว่าจะส่งไปใช่ไหมก็ช่วยๆกันแล้วก็สองคืออย่างที่เพนบอกว่ามันอาจจะมีโอกาสที่ยอดมันจะงอกออกมานะคะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวแล้วเพนเป็นคนชอบฝังก้านลงไปนะคะ อ่ะเราก็จับตรงข้อนะคะฝังลงไปในดิน ชึบชึบ ค่อยๆนะคะเดี๋ยวก้านมันจะหักเนาะเพราะว่าก้านมันก็มีความอ่อนนะคะเนี่ยแล้วก็ใช้วิธีเอาดินกลบเข้าไปนิดนึงใช่ไหมคะอ่ะตรงข้อนี้อีก อุ๊ยคีบไม่เจอ นะ คีบลงไปฝังดินลงไปนะคะค่อยๆ หรือบางคนอะถ้าเขามีมีเป็นเหล็กเป็นลวดที่เขาใช้ดัดต้นไม้ถ้าถ้าจะตัดเป็นแบบสักนิ้วนึงแล้วก็เอามาดัดเป็นตัวยูแล้วก็เสียบเสียบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่า เราก็พลิกมาเรื่อยๆอ่าต่อไปข้อนี้นะฝังลงไป นะคะแบบนี้ค่อยๆนะ อ่า โอเค อันต่อไปนะ นี่นะคะฝังประมาณนี้ เห็นไหมว่ามันก็เริ่มที่จะ เต็มกระถางมากขึ้นนะคะ อ่ะเราก็ฝัง อันนี้อีก อ่ะ คราวนี้เขาเริ่มมาชนกับไอ้ตัวแรกละ เราก็ลองดูว่าเราจะขดทับไปยังไง ได้ เราก็อาจจะวางพอไปปลายเนี่ยเราอาจจะวางถ้าหาที่ลงไม่ได้เราก็อาจจะวางไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ยลองลองทุกท่านลองดูนะว่าพอเราปลูกอย่างเงี้ยมันหน้าดินมันก็ดูเต็มๆใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวพอสมมติยอดมันออกมายอดมันออกมามันก็จะปล่อยมันยาวมันก็จะห้อยห้อยลงมาอย่างนี้ได้นะ อ่ะแต่ตรงนี้เดี๋ยวเพนจะขอเก็บโอ้ย หลุดออกมาเลยอ่ะ แต่ไม่ต้องซีเรียสมากนะไม่ต้องแบบเก็บเวอร์ขนาดเพนก็ได้นะ แต่เพนนะแบบชอบเอาแบบให้ก้านมันฝังๆลงไป อ่ะ อันนี้ ฝังลงไปนิดนึง คืออยากให้รากมันออกมานะคะจะได้แบบ เขาถ้าเขาดูดซึมอาหารได้ดีแร่ธาตุในดินได้ดีอะไรอย่างเงี้ย จากรากที่เขาจะออกอ่ะมันก็จะได้แบบเจริญเติบโตอย่างเต็มที่นะ อ่ะประมาณนี้ และอันนี้ใบเล็กใบน้อยที่เหลือเนี่ยเพนก็จะปล่อยเป็นยอดไว้ ก็อาจจะแอบแอบโค้งโค้งวนๆไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทั้งสองแบบ อันนี้เป็นแบบที่สองเป็นแบบขดวนในนี้นะคะ ก็ปลูกแบบนี้เนาะง่ายๆนะคะ หรือแบบแรกนะคะ ปลูกแบบห้อยลงมาแบบนี้นะคะ ทั้งสองแบบนะคะ ไม่ยากเลยนะ นี่ อันนี้ยอดเขาก็อ่อนๆกำลังออกเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะ จริงๆก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ จริงๆเคยทำไปแล้วนะคะ คลิปลงปลูก แต่ว่าอันเนี้ยทำมาเป็นแบบพิเศษเลย เป็นคลิปพิเศษที่ทำให้คนที่ซื้อสายป่านดวงใจจากเพนไปอ่ะได้ดูนะ เพราะว่าหลายคนน่ะก็จะกังวลว่า เอ๊ะ เคยซื้อไปเลี้ยงแล้วตาย นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับเพนนะสายป่านเป็น เป็นต้นหนึ่งที่เลี้ยงง่ายแล้วก็สวยนะคะ เพนก็เลยอยากจะทำคลิปออกมาให้ทุกท่านที่ซื้อจากเพนไปอ่ะ คือได้ดูว่านี่เลย ทุกคนไม่ต้องกังวลนะ ซื้อไปแล้วลงปลูกแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ หลังจากลงปลูกเสร็จแล้วก็คือตามนี้ใช่ปะ ทุกคนจะต้องแบบรดน้ำเลยไหมคะ รดน้ำเลยดีไหมอะไรไหมยังไง ถามว่ารดได้ไหม รดได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่าง เอ่อ เซตเนี้ยของจากที่บ้านเพนที่เพนแบบรื้อมาแบ่งขายเนี่ยนะ ก็ค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงนะ เพนถึงได้ปล่อยออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับไม้จากเพนแล้วนะคะ ก็คือปลูกเสร็จแบบนี้นะ รดน้ำได้เลยนะคะ ก็คือรดน้ำยังไง หนึ่ง ถ้าเป็นแบบอย่างนี้นะ ก็รดน้ำไปชุ่มๆเลยนะคะ จนน้ำไหลออกจากกระถางหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็คือรดน้ำชุ่มๆออกจากกระถาง ให้ให้ให้แบบน้ำลงออกมาหนึ่งครั้งนะคะ ชุ่มๆ แล้วก็ตรงเนี้ย ถ้าอันที่ห้อยมาเงี้ยเป็นขอสเปรย์ สเปรย์ใบให้หน่อยนะ อ่ะ หลังจากนั้นแล้วรดน้ำแล้ว หนึ่ง ลงปลูกยังไง บอกแล้วนะ ทั้งสองวิธี ทั้งสองแบบนะ สอง รดน้ำยังไงบอกแล้ว ต่อไปสามนะคะ เอาไว้แดดแบบไหนนะคะ เนื่องจากตอนนี้เราเพิ่ง เพิ่งเริ่มลงปลูกถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพนแนะนำนะคะ สายป่าน เอาไว้ในที่ร่มนะคะ ไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ เอาไว้ในที่ร่มที่มันมีความสว่างอะ่ะ เออ แค่แบบเขาเรียกว่ามีแค่ความสว่างเข้ามาก็พอนะคะ ถามว่าจะเริ่มเอาออกแดด จะเริ่มเอาออกแดดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง เอาแดดรำไรได้ยังไง ให้ดูที่ใบนะคะ น้ำเนี่ยที่เพนบอกว่าให้รดชุ่มๆไปหนึ่งครั้งใช่ไหม หลังจากนั้นถัดๆไปให้ทุกคนสังเกตวัสดุปลูกของแต่ละคนว่ากี่วันแห้ง สมมุติ สามวันแห้ง สี่วันแห้ง หรือห้าวันแห้งก็แล้วแต่ ก็คือค่อยลดใหม่นะคะ ส่วน ถามว่าในระหว่างวันวันที่หนึ่งที่รดไปแล้วถึงวันที่ห้าทำยังไงกับสายป่านดีนะคะ เพื่อให้เขาแบบเจริญเติบโตฟื้นตัวได้เร็วนะคะ เพชรแนะนำให้สเปรย์ที่ใบนะคะ กลางคืนนะ ให้ใช้ฟอกกี้นะ ฉีดฉีดน้ำนะคะ พรมพรมให้เขาอะมีความชุ่มชื้นที่ใบนะคะ เมื่อไหร่ที่ใบตึงนะ เนี่ยใบใบเนี่ย อันเนี้ยจะนิ่มๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับเหี่ยวนะ แค่นิ่มๆอย่างเงี้ย เมื่อไหร่ที่ใบตึงก็คือเขาแสดงว่าเขาดูดน้ำได้ดีอะไรได้ดีแล้วนะคะ เนี่ยจับจับดูพอใบเริ่มตึง ค่อยเอาออกแดดนะ ย้ำนะใบตึงแล้วค่อยเอาออกแดดนะคะ ไม่ต้องรีบเอาออกแดดนะ เอาไว้ที่มันมีแสงสว่างนะคะ ยอดมันก็ยังจะโตไปได้เรื่อยๆนะ อย่างนี้นะ มันก็จะออกไปได้เรื่อยๆนะคะ เอาไว้ที่มีแค่ความสว่างก็พอเนาะ พอพอใบเขาเริ่มตึง เริ่มแข็งเปรี้ยๆปุ๊บ ก็เริ่มขยับออกแดดรำไรนะคะ แล้วก็อนาคตใครจะแบบ train เอาไปเลี้ยงแบบแดดร้อยสักชั่วโมงสองชั่วโมง ค่อยเป็นเรื่องของอนาคตที่ค่อยๆ train ไปนะคะ เพนบอกไม่ได้นะว่าต้องอยู่ในร่มกี่วันนะคะ ให้ดูวิธีว่าใบตึงนะคะ ใบตึงสำหรับเพนคือสุขภาพดี แข็งแรงเอ่อรากแบบดูดน้ำได้ดี ต้นรับน้ำได้ดี แต่ตัวรากของเขาอะที่เราตัดไปอะมันก็อาจจะไม่ได้งอกมาภายในวันสองวัน แต่อย่าลืมว่าพวก succulent เนี่ยเขารับน้ำได้จากทางใบ เพราะฉะนั้นเพนถึงบอกว่าให้ฟอกกี้ที่ใบด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับการลงปลูก ลงปลูกยังไงนะคะ เมื่อได้รับสายป่านดวงใจนะเอ่อการรดน้ำรดน้ำยังไงนะคะ การเอาไว้ที่ที่มีแสงแดดเอาไว้ยังไง เพนได้กล่าวไปหมดทั้งสามหัวข้อแล้วนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติม ทักแชทเพจ Rookie P มาได้เลยนะ มาถามเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ เพนยินดี เพน welcome มากในการที่จะแบบว่าให้คำปรึกษานะคะ ถ้าเพนรู้นะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนน่ะ เอ่อ รอดไปด้วยกันนะคะ ข้อของเพนก็ตายมาเยอะนะ จากประสบการณ์ที่พูดได้ก็คือตายมาเยอะ แต่เราในการตายของเราเราก็เรียนรู้นะว่าคราวต่อไปเอาไงให้รอดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะคะ แบบว่า happy กับสายป่านเหมือนที่เพน happy กับมันมากๆเลยนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะที่ช่วยอุดหนุนสายป่านดวงใจของเพนนะคะ เดี๋ยวไว้มีแบบแข็งแรงแข็งแรงอีกเมื่อไหร่ เดี๋ยวเพนจะเอามาโพสต์ เอ่อ ขายหน้าเพจให้ให้เพิ่มนะคะ แล้วก็เพราะว่าบางคนอ่ะแบบ เอฟ ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีแบบบ่นๆว่าเออมาไม่ทันอะไรเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวขอรอไม้แข็งแรงได้ที่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพนจะเอาออกมาจำหน่ายกันอีกนะคะ แล้วก็ดูคลิปนี้แล้วลงปลูกกันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างนะ ถ่ายรูปมาส่งอัปเดตกันที่หน้าเพจได้เลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเพนจะตั้งโพสต์ไว้ให้นะคะ ของทุกๆคนเลยนะคะ เอ่อ เอ้ยไม่ใช่ตั้งโพสต์ให้ของทุกคน เพนจะตั้งโพสต์ไว้ว่าเอ้ยใครได้รับไม้แล้ว เอาเอามาดูกันว่าลงปลูกแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ก็เดี๋ยวไปโพสต์กันในโพสต์นั้นนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบาย ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P ห้าหก และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ เออ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม